โอเคนะครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับเจอกันกับ Backpack Merantau นะครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้เราได้อยู่ที่ภูกระดึงนะครับ เราได้ออกจากที่พักของเราก็คือวังกวางครับ แล้วก็จะเดินทางไปยัง ผาลมสักนะฮะผาลมสักก็คือจุดเด่นของภูกระดึงเลยนะครับ ไม่ว่าใครจะมาเที่ยวภูกระดึงนะครับ เราต้องไปถึงที่ผาลมสักนะครับ เราเลือกเดินทางด้วยเท้านะครับ ผมไม่ได้เอาจักรยานอะไรทั้งสิ้นนะครับ อันนี้เราเดินทาง ทั้งหมดเลยนะครับผม ระหว่างทางที่จะไปลมสักนะครับ เราก็ได้แวะน้ำตกถ้ำใหญ่นะฮะตอนนี้เราได้เข้าไปชมใบเมเปิลแดงและก็น้ำตกพร้อมๆด้วยกันเลยนะฮะผมแล้วก็เดินทางมาจากวังกวางมาถึงตรงนี้ก็ประมาณสัก 2-3 กิโลได้นะครับประมาณนั้นนะครับผมโอเค หลังจากที่เราได้เดินชม ความสวยงามของน้ำตกแล้วนะฮะเราก็ได้เดินทางออกจากตรงนี้เพื่อจะไป ผาลมสักนะฮะผมโอเคนะครับผมอันนี้ก็เพื่อนๆของเรานะครับ เพื่อนๆที่มาเที่ยวตรงนี้ครับก็อย่าลืมแวะกันด้วยนะครับผมน้ำตกถ้ำใหญ่นะครับจะมีใบเมเปิลแดงสวยๆงามถ่ายรูปได้นะครับ แล้วก็ออกจากน้ำตกก็เดินทางกันต่อนะครับ ประมาณอีกหลายกิโลเลยนะครับผมตอนนี้เราได้มาถึงที่สระอโนดานะครับผมสระอโนดาก็คือระหว่างทางครึ่งทางแล้วนะครับ กว่าจะถึงที่ผาลมสักนะฮะเราได้แวะถ่ายรูปแล้วก็พักผ่อนกันตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับประมาณ1ชั่วโมง หลังจากที่เราออกจาก สระอโนดาตนะครับผมแล้วก็มาถึงที่ ผาลมสักนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมเพื่อนๆคนไหนมานะครับ ถ้ามาไม่ถึงผาลมสักก็คือว่ามาไม่ถึงภูกระดึงแน่นอนนะครับผมแน่นอน แต่ถ้าใครอยากจะทำเวลาให้เร็วกว่าก็สามารถเช่าจักรยานของอุทยานได้เลยนะฮะผมราคาก็จะอยู่ที่ 300 ขึ้นไปนะฮะประมาณนั้นนะครับผมมาหลายครั้งนะแต่ว่าไม่เคยได้เช่าสักครั้งเลยนะเพราะว่าเราชอบเดินเท้ามากกว่านะครับ แล้วก็เราเน้นความประหยัดมากกว่านะครับ แล้วก็จะมีการถ่ายรูปแบบนี้เลยนะครับ ตอนที่เราไปครั้งนี้นะครับผมโชคดีมากเลยนะโชคดีที่แบบว่า นักท่องเที่ยวไม่ค่อยมีนะครับ เราไม่ต้องเข้าไปเข้าแถวเข้าคิวรอที่จะไป ถ่ายรูปที่ ผาลมสักตรงนี้นะครับผมเราก็จะมีร้านค้าขายอยู่ ไม่ไกลเท่าไหร่จากที่เราถ่ายรูปอยู่เมื่อกี้นะครับ ก็คือเป็นผาลมสักที่มีหินที่ยื่นออกไปนะครับผมซึ่งเป็นจุดเด่นของ ภูกระดึงเลยก็ว่าได้เลยนะฮะผมแล้วก็นี่ที่เราเห็นก็จะเป็นจักรยานของนักท่องเที่ยวนะครับผมที่เขาเช่ามานะครับผมแล้วก็ขี่มานะใครที่เช่าจักรยานขี่มานะครับทำเวลาได้มากเลยทีเดียวนะครับผมส่วนพวกเรานะฮะเดินออกจากที่แคมป์นะครับประมาณ9โมงเช้านะครับผมแล้วก็มาถึงที่ ผาหล่มสักเนี่ยประมาณ บ่ายกว่านะบ่ายกว่านะครับผมประมาณ 5-6 ชั่วโมงได้นะประมาณนั้นนะครับผมก็ กะประมาณนั้นนะฮะแล้วก็ก่อนที่เราจะเดินทางกลับนะครับ เราก็ต้องพักแวะกินอะไรให้มันเรียบร้อยก่อนนะเพราะว่าเราจะเดินทางกลับ ประมาณอีก 9 กิโลนะครับรวมไปกลับ ในวันที่ 2 ของอยู่บนภูกระดึงนะฮะก็ประมาณ 18-20 กิโลได้เลยนะครับผม โอเค ตอนนี้นะครับผมเราก็ได้พักผ่อนกินอะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็กำลังจะกลับไปที่พักของเรา แล้วก็อย่าลืมติดตามชมนะครับผมคลิปต่อไปเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนก็อย่าลืมฝากติดตามด้วยนะครับ Backpack Merantau สวัสดีครับ